เอาละครับหลังจากที่เรามาสักการะเจ้าพ่อวังกูดนะครับที่เป็นที่เคารพนับถือของคนอำเภอสตึกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะฮะไปดูบรรยากาศภายในงานนะฮะว่าจะมีความ Amazing ยังไงกันบ้างแล้วก็มีความน่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับ เอาละครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับผมอยู่กับผู้ที่จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวของประเพณีแข่งเรือยาวนะครับชิงถ้วยพระราชทาน ในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีการจัดแข่งอย่างนี้ แต่ถ้าอยากรู้ประวัติโดยละเอียดนะครับ ต้องคนนี้เลยนะฮะสวัสดีครับ เดี๋ยวให้แนะนำตัวให้คุณผู้ชมรู้จักหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับผมนายวสันต์พนมรำนะครับรองนายกเทศมนตรีตำบลสตึกครับ
ครับ งั้นผมเรียกอาวสันต์แล้วกัน
ครับผม
นะครับอาวสันต์ครับ งานแข่งเรือประจำปีเนี่ยมันเริ่มขึ้นมายังไงฮะ
ครับแต่เดิมนี่นะครับ ชาวอำเภอสตึกนะครับอยู่ติดกับริมฝั่งแม่น้ำมูลนะครับหลังจากที่เข้าสู่ฤดูน้ำหลากเนี่ยเราก็จะมีการนำเรือ ครับซึ่งซึ่งแต่เดิมนี่ใช้เป็นเรือหาปลาหรือใช้เป็นพายเกี่ยวกับพวกกระทะนะครับแล้วก็เชิญฝีพายเรือจากอำเภอชุมพลบุรีบ้างอำเภอท่าตูมบ้างมาแข่งขันกันเพื่อเชื่อมความสัมพันธไมตรีนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการเพื่อบวงสรวงเจ้าพ่อวังกรูดครับซึ่งและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวอำเภอสตึกที่นับถืออยู่ครับ
เมื่อก่อนนี่ไม่ไม่ใช่เรือเป็นเรือหางยาวอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับแต่ก่อนแต่ก่อนนี้จะเป็นเรือหาปลาแล้วก็พัฒนามาเป็นเรือไม้แต่เป็นขนาดเล็กครับผม
อ๋อ
ทีนี้ครับ
ครับ
แล้วแล้วต่อมานี่เรือสตึกเนี่ยมันจะมีอยู่หลายช่วงจังหวะนะครับต่อมาช่วงหนึ่งก็จะมาทำเป็นเรือโลหะนะครับโดยโดยตอนนั้นนี่จะมีคนที่แข่งเรือโลหะอยู่คืออำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาแล้วเรานี่ก็ไปดูรูปแบบมาแล้วก็มาจัดเป็นแข่งขันเป็นเรือโลหะครับผม
แต่เรือเรือทุกทุกลำที่มาแข่งขันเนี่ยส่วนมากนี่มาจากที่ไหนบ้างครับ
ปกตินะครับแต่ก่อนนี่เราจะมีการเชิญเรือตอนนั้นขอเท้าความนิดนึงสมัยท่านรัฐมนตรีพรเทพเตชะไพบูลย์ครับท่านชอบเรือท่านก็ทำเรือไม้ขนาดใหญ่มาทีนี้เรือไม้ขนาดใหญ่เขตเราไม่มีเราได้มีการเชิญเรือจากจังหวัดพิจิตรพิษณุโลกอ่างทองเข้ามาแข่งขันกับเราครับแต่ตอนนี้ปีนี้เรามาฉีกแนวนิดนึงก็คือเราเชิญเฉพาะเรือจากภาคอีสานแล้วใช้ฝีพายเฉพาะภาคอีสานครับ
ก็คือแบ่งแบ่งเฉพาะของโซนเราเลยภาคเราเลย
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็เป็นอันว่าถ้าเกิดว่าจะแข่งก็คือแข่งในเฉพาะภาคอีสานเท่านั้น
ครับผมแต่เราจะให้ดึงตัวจากภาคอื่นมาได้ห้าคน อยู่ในหนึ่งทีมครับ
แล้วการจัดแข่งขันเนี่ยมาแล้วเนี่ยทั้งหมดกี่ปีครับ
อ๋อแข่งเรือยาวสตึกนี้เริ่มปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับประมาณนั้นก็ถึงถึงปีนี้มาก็น่าจะเกือบแปดสิบปีแล้วครับ
เมื่อก่อนนี่เป็นแค่การแข่งขันในประเพณีเฉยๆ
ครับผม
แต่ทุกวันนี้ก็คือจัดแข่งขันเป็นเป็นลำน้ำเลยอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับแต่ก่อนนี้ก็แค่เชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างอำเภอสตึกอำเภอชุมพลบุรีอำเภอท่าตูมมีอยู่แค่นี้ครับสิ่งหนึ่งที่คนไทย นับถือมาก็คือ บุญคุณของสายน้ำนะครับเพราะฉะนั้นก็เราเท่ากับว่าเป็นการแข่งขันเพื่อบูชาสายน้ำแล้วก็เป็นการถวายบวงสรวงต่อเจ้าพ่อวังกูดและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอีกส่วนหนึ่งครับผม
จัดมาทั้งหมดนี่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
สองพั สี่ร้อยแปดสิบ
สองพันสี่ร้อยแปดสิบ
ครับผม
โอ้นานเหมือนกันนะฮะ
ครับถือว่าเป็นประเพณีที่นานมากประเพณี
ครับ แล้วก็การจัดแข่งอย่างเงี้ยเขาแบ่งกันยังไงครับในการแข่งขันเรือ
ครับเราก็จะแบ่งเรือเป็นสามประเภทนะครับก็จะมีเรือไม้กอไม้กอนี่คือห้าสิบห้าฝีพายนะครับแล้วก็ไม้ขอสี่สิบฝีพายแล้วก็เรือโลหะคือเรือท้องถิ่นอันนี้มีเฉพาะเขตในอำเภอสตึกกับอำเภอแคนดงเท่านั้น
ก็คือแข่งเฉพาะของของบ้านเรา
ครับผมก็มีไม่เกินสามสิบหกฝีพายครับ
แล้วการรับรางวัลเงินรางวัลนี่เราทำกันยังไงครับ
รางวัลนี่ก็ ตอนนี้น่าจะเป็นเราก็รับจาก เงินรางวัลที่เราจัดเรือไม้กอนี่ประมาณหนึ่งแสนนะครับชิงถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ส่วนเรือไม้ขอก็ชิงถ้วยของสมเด็จพระเทพ ครับแล้วก็เรือโลหะปีนี้เป็นปีแรกที่ได้รับรับพระราชทานถ้วยรางวัลจาก ฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ครับ
อ๋อหมายถึงว่าปีนี้เป็นปีแรกของการได้ถ้วย
ครับผม
ทุกปีนี้ไม่ไม่ไม่ใช่เป็นถ้วยใช่ไหมฮะ
ทุกปีเป็นถ้วยแต่ไม่ใช่ถ้วยพระราชทาน
อ๋อ
ครับผม
ก็คือเป็นเป็นเป็นถ้วยของท้องถิ่น
ครับผมแต่แต่ปีนี้ได้รับถ้วยได้รับพระราชทานจาก
อ๋อ
สมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ครับ
ครับแล้วก็อย่างที่เราเห็นนะครับแต่ละลำแต่ละเรือวันปีนี้ถือว่าน้ำหลากน้ำเชี่ยวมาก
ครับผม
ใครที่แบบว่าอยากจะมาดูก็ต้องมาดูได้ส่วนหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับแล้วก็ไฮไลท์อย่างหนึ่งของอำเภอสตึกก็คือสนามแข่งขันเรือยาวเรานี่อาจจะมีน้ำวนน้ำน้ำแรง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเรือหลายลำที่เก่งๆเนี่ยพอมาเจอกับกระแสน้ำแรงของเราก็ ก็เสียรูปมวยไปหลายขบวนแล้วครับ
ที่ที่ผมเห็นนะ แหกโค้งมาก็เยอะ
ครับผมนั่นแหละครับต้องอาศัยฝีมือมากครับ
โอ้กว่ากว่าจะผ่านมาได้มีบางมีมีไหมครับบางลำที่มีมีการปะทะกันอย่างเงี้ยเกิดขึ้น
ก็เคยมีเรือระดับแชมป์จากต่างจังหวัดนะครับแต่มาถึงแล้วก็ไม่สามารถเข้าลู่ได้แพ้ฟาวไปสองสามไฟก็มีครับ
อ๋อ
ครับ
ไหนไหนตั้งแต่เช้ามาจนถึงเย็นเนี่ยครับ แบ่งการแข่งขันเป็นกี่วัน
เราแบ่งการแข่งขันเป็นสองวันทั้งหมดนี่ร้อยสามสิบแปดประมาณร้อยสามสิบแปดเที่ยว
ร้อยสามสิบแปดเที่ยว
ครับผมปีนี้น้อยหน่อยหนึ่งปีที่แล้วนี่ประมาณร้อยสี่สิบสี่เที่ยว
อันนี้น้อยเลยครับ
ครับปีนี้น้อยนิดหนึ่งเพราะว่าเนื่องจากน้ำหลากมาก
ครับ
เราเลยไม่สลับลู่น้ำ ครับปกติเราจะสลับสายน้ำตลอดแต่ปีนี้เนื่องจากว่าน้ำมากเกินไปเราเลยไม่สลับสายน้ำครับ
อ๋อ ครับ การสลับสายน้ำนี่เขาทำไงฮะ
ก็หมายถึงว่าเรือคู่หนึ่งจะต้องแข่งกันชนะสองในสามเที่ยว
อ๋อ
ครับแต่ปีนี้เราก็ถือว่าแข่งเที่ยวเดียวใครชนะชนะไปเลย
เพราะว่าน้ำเชี่ยวด้วย
ครับเพราะน้ำเชี่ยวมากอันตรายครับ
ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งที่ที่เราได้รับรู้ก็คือไฮไลท์ของวันที่สอง คือมีการ แข่งช้างว่ายน้ำ
ครับ
ปีนี้เป็นไงครับ
โอ้ปีนี้นี่เนื่องจากว่ากระแสน้ำแรงมากครับเราจึงเกรงว่าจะเกิดอันตรายกับช้าง แล้วก็เกรงอันตรายเกิดกับคนที่บังคับช้าง ครับเนื่องจากตอนที่เรามาฝึกซ้อมกันเนี่ยปรากฏว่าช้างว่ายได้ครับแต่คนที่บังคับเนี่ยจะจมน้ำ
อ๋อ
เราก็เลยปีนี้คงจะงดครับผม
อ๋อก็เป็นการงดไปแต่ว่าเป็นการเสริมทางอื่นเข้ามาแทน
ครับผมก็จะให้ช้างมาเล่นน้ำแทน <laughs> นะครับ
อ๋อใช่ไหมครับก็
ก็จะเป็นส่วนนั้น
ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ
ครับผม
ยังไงก็งานแข่งเรือสตึกมีทั้งหมดสองวันละอยากให้อวสันเนี่ยโปรโมทหน่อย
ก็ครับก็ถือว่าการแข่งขันเรือยาวที่อำเภอสตึกเนี่ย เป็นสนามเดียวนะครับ ในเขตนี้นะครับที่ได้รับถ้วยพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับแล้วก็สมเด็จพระเทพสมเด็จฟ้าหญิงจุฬาภรณ์นะครับแล้วเป็นสนามแข่งเรือที่ดูแล้วตื่นเต้นสนุกสนานไม่เหมือนสนามที่อื่นแล้วก็เรือแต่ละลำที่มานี่ก็เรียกว่ามาต่อสู้กันด้วยสปิริตนะครับด้วยความตั้งใจจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็มีกิจกรรมมากมายที่น่าจะมาเที่ยวชมมากเลยครับ
นะฮะปีหนึ่งจัดสองวันนะครับสองวันเริ่มจัดกันเนี่ยเดือนไหนครับ
ครับ ปกติก็คือเสาร์อาทิตย์แรกของเดือนพฤศจิกายนครับอันนี้อยู่ในโปรแกรมของทททเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อนะครับมีการโปรโมทยังไงบ้างครับ
ปีนี้นี่เรามีการจัดแบบรูปแบบใหม่เป็นแบบมหกรรมนะครับมหกรรมการแข่งขันเรือยาว
อ่า
เรามีการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นการแสดงของท้องถิ่น ของชาวบ้านในละแวกนี้มานำนำเสนอ
ครับ
ในรูปแบบการแสดงนะครับมากมายเริ่มตั้งแต่วันที่แปดตุลาคม
ครับ
นะครับเป็นต้นมาซึ่งผมคิดว่าปีนี้ได้รับความสำเร็จอย่างสูงนะครับแต่ปีหน้านี้ก็น่าจะมีการนำรูปแบบของปีนี้ไปปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่าเดิมอีกครับ
อีกอย่างที่ผมเห็นนะก็คือช่วงเช้าจะมีไฮไลท์อย่างหนึ่งที่น่าดูมากก็คือการแสดง การเห่เรือ
ครับผม
เรียกว่าเห่เรือนี่เป็นการจำลองมาจาก
ก็คือแต่เดิมเนี่ยมีช่วงแรกๆเนี่ยนะครับก่อนที่เราจะแข่งขันเราจะมีการแห่เรือเพื่อบวงสรวงนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับแล้วเราก็แต่ก่อนก็จะทำรูปเรือเป็นรูปสุพรรณหงส์นะครับต่อมาก็ได้ขาดหายไปช่วงหนึ่งนะครับตอนหลังมาท่านสสรังสิกรท่านมา
ครับ
จัดการแข่งขันขึ้นท่านก็เลยไปรื้อฟื้นเรื่องในอดีตที่เคยทำแบบดีๆมาก็เลยเราได้มาจัดทำเรือที่คล้ายๆเรือพระราชทานนะครับก็คือเรือสุพรรณหงส์เรืออนันตนาคราชแล้วก็เรือนารายณ์ทรงสุบรรณ
บัน
นะครับเพื่อมาร่วมในพิธีเห่เรือซึ่งผมคิดว่าน่าจะมีที่นี่ที่เดียวนะครับเกี่ยวกับการแข่งเรือครับ
เพราะว่าทุกปีอุ้ยพูดไปแล้วผมก็ขนลุกนะเพราะว่าปีก่อนๆสมัยที่ผมยังเด็กเนี่ยผมเห็นก็มีการเห่เรือเหมือนกัน
ครับ ครับผม
ปีนี้ก็ถือว่ารื้อฟื้นจากเดิมออกมาเหมือนกัน
ครับผมก็ถ้าจำได้ก็คือจะมีอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็จะขาดหายไปช่วงหนึ่งครับแล้วก็รื้อขึ้นมาขึ้นใหม่ใหม่ครับ
นะ ใช่ นะฮะ
ครับผม
รอติดตามกันแล้วกันนะครับว่างานแข่งเรือปีนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาวิสันมากนะครับที่มาให้ข้อมูลนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในงานนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างมีความสนุกสนานมันขนาดไหนฟังจากเสียงคนพากย์ก็น่าจะรู้นะครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ครับครับดีครับ เพชรภูคำเพชรภูคำลองหนาแต่จะพายแรงแซงนี้ได้ตลอดตอนวางไม่ได้เมื่อรองหนาวน้ำเงินรองหนาวน้ำเงินพลังตรงหนาวน้ำเงินอยู่ด้วยพลังตรงเจ็ดครับรวมพลังอ่อนแล้วรวมพลังอ่อนขอแล้วจะอ่อนของเดิมแซงขอได้ได้ได้เมื่อเพชรเพชรภูคำเพชรภูคำ ในเมื่อเพชรภูคำจี้เพชรภูคำจี้เพชรภูคำจี้
เพชรภูคำเพชรภูคำลองน้ำแดงจะพายแรงแซงนี้ได้ตลอดรอดฟังหรือไม่ในเมื่อรองหนาวน้ำเงินรองหนาวน้ำเงินพลังตรงน้ำน้ำเงินดูดูพลังตรงเจ็ดครับรวมพลังก่อนแล้วรวมพลังก่อนขอแล้วจะก่อนขอ
โสธรในนาม
และนี่คือบรรยากาศนะครับของคนที่มาร่วมชมร่วมเชียร์นะครับขบวนเรือหรือว่าจะเป็นการแข่งขันเรือยาวนะครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ดีกว่าว่าแต่ละคนเนี่ยเขามีความรู้สึกกันยังไงบ้างนะฮะตามตามผมมาครับ
นางสาวสมมาตร สมสะอาดครับ ขึ้นแล้ว ขอต้อนรับอาจารย์ประจำคณะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสอบถามนิดนึงพี่พี่มาดูเรืออย่างนี้ทุกปีไหม
ทุกปีครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
อุตสา
อะไรนะครับ
อุตสา
อุสา
ครับ
ต้องขอคุณหมอครับ
พี่อุสามาดูทุกปี มาจากที่ไหนครับ
ครับ ชุมพลบุรีครับ
ชุมพลบุรี
ครับ
แสดงว่าก็อยู่ใกล้ๆนี่
ครับ
เวลามาดูมากับใครครับ
ก็มากับญาติญาติ
มากับญาติญาติปีนี้แข่งขันเป็นไงพี่
ก็สนุกดีครับ
เชียร์ทีมไหนอยู่
ก็ยังไม่รู้ว่าเชียร์ทีมไหน
โอ้โหเอาเป็นว่าเชียร์ทีมที่ชนะว่างั้นเถอะ
ครับครับ
อ่านะฮะพี่มาทุกปีมากับญาติทุกปีเนี่ยดูจนจบงานไหม
จบครับ
ก็มาดูครับนายเยี่ยเป็นเที่ยวที่สี่สิบ
มันไม่เวลามาเชียร์มันรู้สึกไงพี่
ก็รู้สึก
ห้าจากหกสิบหกเที่ยวครับ
สนุกสนุกมากครับ
มัน
ครับ
ร่องน้ำแดงจากท่าตูมสุรินทร์ครับ
อ๋อโอเคขอบคุณพี่มากครับขอบคุณครับ คนแรกฮะไปต่อครับ
เทพานิชร่องน้ำ
เดี๋ยวมาดูนี่ดีกว่าสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้มาเป็นแพ็คคู่ ชื่ออะไรครับ
รุ่งครับ
อะไรนะครับ
รุ่งครับ
รุ่ง
เพนค่ะ
เพนกับรุ่งเป็นแฟนกัน
ใช่ครับ
มาดูแข่งเรือบ่อยไหม
ก็บ่อยพอสมควรครับ
ประมาณมาทุกปีไหม
ทุกปีค่ะ
อันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
เมืองค่ะ
ฮะ
อยู่เมืองบุรีรัมย์ค่ะ
อันนี้อยู่บุรีรัมย์เลยเหรออันนี้มาจากบุรีรัมย์เหรอ
ค่ะ
ใช่ครับ
โอ้โหใจรักมาดูเรือชอบอะไรกับการแข่งเรือ
หนึ่งชอบการพากย์อ่าสองชอบการแข่งขันทักษะในการความความร่วมมือความร่วมมือในการพายให้เข้าเส้นชัย
คนภาคผมถามจริงคนภาคมันไหม
<laughs> มันสะใจค่ะ
มันอยู่คนเดียว
ผมถามจริงว่าฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย
<laughs>
ขนาดผมเองผมยังพยายามฟังก็ยังไม่รู้ มาดูกันทุกปีเนี่ยเชียร์ทีมไหนเป็นพิเศษไหม
อ่าไม่ได้เป็นพิเศษนะคะ ก็คือ ถ้ายิ่งมาแข่งเยอะยิ่งเป็นการสืบทอดประเพณีที่เราจัดขึ้นทุกปี เป็นการประชาสัมพันธ์ของจังหวัดเราด้วยนะคะ ค่ะ
ถามจริงมาดูแต่เช้าป่ะ
เพิ่งมาเมื่อสักพักนะครับ
เพิ่งมาเมื่อสักพักอ๋อมาทันมาทันดูแข่งอยู่
ใช่ครับ
กาจะดูจนจบไหม
ก็ กะว่าจะดูจนจบอยู่วันนี้
ขอบคุณมากนะมีเรือมาแล้วครับมาแล้วครับแข่งเดี๋ยวเรามาลองพายดูเรือมาแล้วครับพายเราไปเลยกำลังพายมาแล้วดูแล้วลำที่สองกำลังไปกำลังไปแล้วพายไปไปผมก็เริ่มเหนื่อยเหมือนกันเนี่ยดูดูเขาพากดิเหนื่อยมาก ไปแล้วครับไปแล้ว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  อ่า และนี่ก็คือเรือนะครับที่มาแข่งขันนะฮะเข้าเส้นชัยไปแล้วสีแดงเข้านะครับแต่สีอื่นไม่รู้เป็นไงไปดูกันต่อ อันนี้เป็นเหล่าที่อยู่บนอัฒจันทร์นะครับ ว่าที่นี่เขาจะเขาจะจัดเป็นโซนด้วยเหมือนกันก็คือสำหรับคนที่นั่งข้างล่างไม่ได้มันจะมีอัฒจันทร์ขึ้นมาอย่างนี้ครับ นะอย่างที่เราเห็นอย่างเงี้ยนะ อย่าว่างั้นว่าอย่างนี้นะครับไปดูดีกว่าข้างบน ข้างบนขนาดนี้เวลาขึ้นมาดูเขาก็ดูกันสบายๆนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือสำหรับคนที่ไม่ไม่อยากลงไปข้างล่างคือตากแดดบ้างลงแดดบ้างไม่ไหว ก็มาเนี่ยเลยตรงนี้เลยเดี๋ยวมาดูข้างนี้ดีกว่าครับสัมภาษณ์หน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับ สัมภาษณ์นิดนึงได้ไหม มาดูงานแข่งเรือเนี่ยทุกปีไหม
ครับ
อ่าชื่ออะไรครับ
ชื่อสุริยันครับ
สุริยัน
ครับ
สุริยันชอบงานแข่งเรือตรงไหน
ก็เป็นมาตั้งแต่ผู้ผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็พาเที่ยวมา
เหรอ เราเรามาดูตั้งแต่เด็กเลยไหม
ครับตั้งแต่
ชอบอะไรตรงงานแข่งเรือ
เป็นวัฒนธรรมของไทยครับ
อะไรนะฮะ
วัฒนธรรมของไทยครับ
วัฒนธรรมไทยดูทุกปีเชียร์ทีมไหนเป็นพิเศษไหม
ทีมเรือประมงเทวาครับ
ประมงอะไรนะ
ประมงเทวาครับ
ประมงเทวาด้วยไอ้ยา แสดงว่าเป็นแฟนคลับประมงเทวา
ครับเป็นเป็นเรือบ้านผมเลยครับ
เอ้าเราอยู่ที่คุ้มประมง
ครับ
ไอ้ยาแล้วทำไมไม่ลงอ่ะ
เอาผมทำงานที่ระยองครับ
อ๋อเพิ่งกลับมามาไม่ทันไม่มีเวลาซ้อมด้วย
ครับ ครับ
โอเคครับขอบคุณมากสวัสดีครับนะฮะและนี่อีกหนึ่งคนนะสัมภาษณ์ข้างบนบ้างล่างๆไม่ละ สวัสดีครับ มากันคู่เลยใช่ไหมเนี่ย
ครับคู่ครับ
มาที่ไหนกันครับ
ผมมาจากกาฬสินธุ์ครับ
กาฬฮะ
กาฬสินธุ์
มาจากกาฬสินธุ์เลยเหรอแล้วพี่อะ
อยู่ที่นี่ค่ะ สตึก
แล้วพบรักกันได้ไงครับ
ผมที่นี่เลยครับ
ไอ้ยา ถามจริงๆหนุ่มกาฬสินธุ์กับสาวสตึก แต่งงานกันยัง
ครับ
กี่
มีลูกสองคนแล้วค่ะ
มีลูกสองคนแล้วผู้หญิงผู้ชายครับ
ลูกแฝดค่ะ
ผู้หญิงผู้ชายผู้หญิง สวัสดีคุณแม่คุณพ่อครับ ไม่เกี่ยวถามจริงๆว่ามาดูทุกปีไหมพี่
ไม่ครับไม่ไม่ไม่ทุกปีครับ แต่นี่ครั้งที่สองครับ
เป็นครั้งที่สอง
ครับ
แสดงว่าพี่ไม่ได้อยู่นี่
ไม่ได้อยู่ที่นี่ครับ อยู่ที่กาฬสินธุ์ครับ
อ๋อ อยู่ที่กาฬสินธุ์แต่ว่ามาเที่ยวบ้านแฟนด้วย
ครับ
พี่ก็ต้องได้ได้เคยดูแหละเพราะว่าอยู่ที่สตึก ดูบ่อยไหมสมัยก่อน
อ๋อ แทบทุกปีแหละ
แทบทุกปีเลยปีนี้ถือว่าเป็นไงครับ
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าก็โอเคนะ แต่คนน้อยกว่าเดือนที่แล้ว
ปีจะคนเยอะ
ใช่ค่ะ
พี่มาดูสองครั้งแล้วเนี่ยรู้สึกยังไง
ก็สนุกดีครับ
มีมีทีมไหนเชียร์เป็นพิเศษไหมพี่
อะไรนะครับ
มีมีทีมไหนเชียร์เป็นพิเศษไหม
อ๋อ ไม่ไม่ครับเชียร์ทุกทีมครับ
โอ้สปิริตแรงจริงๆนะขอบคุณมากพี่ขอบคุณครับ และนี่แหละครับเรียกว่าเป็นการให้สัมภาษณ์นะฮะของบรรดาเหล่าผู้ที่มาร่วมชมนะฮะแล้วก็ร่วมเชียร์ทีมเรือต่างๆนะครับที่เข้ามาร่วม แข่งนะครับก็เรียกว่ายังมีแข่งสองวันเลยนะครับถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวไปดูกันต่อว่ามีอะไรกันบ้างนะ
ในนามเพชรภูคำร่องน้ำน้ำเงินจากอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดในนาม
เราไปสัมภาษณ์คนที่เขา พายเรือบ้างดีกว่าว่าเขารู้สึกไงอ่ะ นี่นี่นี่ ประมงเทวาเลยสวัสดีครับ หันหน้าหน่อย เป็นไงพายเรือวันนี้
ก็ดีครับ
หันหน้า วันนี้เป็นไง
ก็ดีครับชนะสองเที่ยวแล้ว
เรา ชนะสองเที่ยวแล้ว
ครับผม
ไม่ไม่ผิดหวังอะ ชนะมาสองเที่ยวนี่เราต้องแข่งกี่เที่ยว
วันนี้แข่งสี่เที่ยวครับ
วันนี้แข่งสี่เที่ยวแข่งไปแล้วสอง เหลือเหลือแข่งอีกสอง
ครับ
แข่งเสร็จกี่โมงเนี่ย
ประมาณ ห้าโมง
ห้าโมงเย็น
ครับห้าโมงเย็น
แล้วถามจริงว่าเราพายเรือเนี่ยมันหนักไหมวันนี้
ก็หนักนิดนึงครับเจอของแข็งด้วยครับ
หนักนิดนึง อ๋อ ถามจริงว่าน้ำวันนี้เราเอาอยู่ไหมเชี่ยวไหม
ก็ เชื่อใจท้ายครับเอาอยู่แน่
มันอยู่ที่ฝีท้ายด้วย
ครับผม
ถ้าฝีท้ายไม่ดีก็
เป๋ครับ
<laughs> แล้วเนี่ยแข่งวันนี้เสร็จพรุ่งนี้แข่งไหม
แข่งครับ
รอบชิงพรุ่งนี้
ครับผม
คิดว่าชนะไหม
ชนะครับ
ปีที่แล้วก็เป็นแชมป์ไม่ใช่เหรอ
ครับผม
ปีนี้ก็เอาอีก
เอาอีกครับ
อ่าเดี๋ยวมารอลุ้นกันขอบคุณมากขอบคุณมากนะฮะและนี่คือทีมเรือนะครับนี่เลยฮะประมงเทวานะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่าเป็นไงกันนะฮะ ยังไม่หมดยังไม่หมดยังมีเยอะ ดูจากการแข่งขันของแต่ละที่นะครับเราก็จะได้เห็นนะครับว่าการแข่งขันเป็นไงดูได้จากนู่นนะฮะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศดีกว่านะครับว่าเป็นไงกันบ้างนะครับกับทางด้านของเรือที่เข้ามาแข่งขันด้วยนะฮะ และนี่ก็คือการแข่งขันเรือยาวประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับชิงถ้วยพระราชทานนะครับจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับก็เรียกว่ามันสนุกสะใจกันเลยทีเดียวนะครับการแข่งขันนี่มีอยู่สองวันนะครับก็คือวันที่สองและสามเดือนพฤศจิกายนของทุกๆปีนะครับก็คืออาทิตย์แรกของเดือนนะฮะคุณจะได้เห็นการแข่งเรือที่อลังการยิ่งใหญ่กันด้วยนะครับตั้งแต่เช้ามานะฮะเราได้เห็นนะครับเรื่องราวของการบวงสรวงเกี่ยวกับเรื่องราวของการเหเรือเอ่ยนะครับการเอาเรือลงน้ำว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับรวมไปถึงการเดินขบวนต่างๆนะครับแล้วก็รวมไปถึงพยุหยาตราทางชลมารนะครับการที่รื้อฟื้นใหม่รวมถึงประวัติต่างๆของเรือปีนี้ถือว่ายิ่งใหญ่อลังการมากนะครับปีหน้าจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนต้องรอติดตามนะครับ Amazing Amazing บุรีรัมย์ของเราไม่พลาดแน่นอนนะครับที่จะมาต่อในปีหน้านะครับสำหรับปีนี้ถือว่าความยิ่งใหญ่สมคำร่ำลือจริงๆนะครับเป็นที่สุดของความ Amazing จริงๆนะครับสำหรับวันนี้ผมปุรุครับกับรายการ Amazing บุรีรัมย์คงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่ปีหน้ากับงานแข่งเรือนะครับประจำอำเภอสตึกวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
ประกาศผลการแข่งขันเรือยาวเที่ยวที่ สี่สิบเก้า ประเภทเรือท้องถิ่น